สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สู่คู่สู่คนครับ มาพบกับบ่าวเอ๋คนเมืองศรีคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ซอยติดตาม ซอยกดไลค์กดแชร์ มาเบิ่งคลิปกันสู่คู่สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ 22 กันยายนครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ปล่อยเพลง เพลงแรกของช่องใหม่ครับ ช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เพลงที่ปล่อยเข้าไปมื้อนี้เวลา 9 โมงเช้าครับ คือเพลงลำเพลินไอดอลโชว์ครับพี่น้อง โอ้โห อลังการแฮงครับ บ่ว่าจะเป็นศิลปินนำโดยพ่อโจ อุ๋งอิ๋ง แล้วก็รวมศิลปิน รวมแดนเซอร์ ทุกคนครับ เป็นงานโชว์อลังการงานสร้างอีหลีครับ โอ้โห บอกเลยว่า ณ ตอนนี้ครับ เวลานี้ผ่านไป 5 ชั่วโมงครับ ยอดวิวแตะที่ 140,000 วิว เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห นี่ถือว่าเป็นช่องใหม่เพิ่นเด้ ยอดวิวผู้ติดตาม ตอนนี้ผู้ติดตามกะ 39,000 แล้วครับ แต่อีกบ่ดนนะครับ ผมเบิ่งแล้ว คนติดตามน่าจะเป็นแสนในเร็วนี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่ายอดวิวกำลังขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ถือว่าปังอีหลีครับ เพลงนี้สุดยอด แล้วงานโชว์ครับ แรงเกินต้าน สุดอลังการ งานสร้างจริงๆ บ่ว่าจะเป็นศิลปินแดนเซอร์ครับ โดยเฉพาะแดนเซอร์ครับพี่น้อง โอ้ หลายแฮงครับพี่น้อง เบิ่งเข้าไปนี่เต็มเวทีครับ อลังการงานสร้างที่ผมติดตามมานะครับพี่น้อง ปีนี้ถือว่าอลังการมากกว่าทุกปี บ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์กับเพิ่มจำนวนเข้ามาหลายครับ ชุดแดนเซอร์กับปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ลงทุนไปเฉพาะชุดแดนเซอร์ครับพี่น้อง บอสโจเพิ่นทุ่มทุนเฮ็ดชุดแดนเซอร์ใหม่ 10 ล้านครับพี่น้อง ป๊าด สุดยอดครับ นี่ครับ ชุด 10 ล้าน บ่ธรรมดาครับ งานโชว์นี่ทุกโชว์ สุดยอดทุกโชว์นะครับ พี่น้อง มื้ออื่นวันที่ 23 เพิ่นเปิดวงอยู่บ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง หน้างาน พี่น้องไปเบิ่งครับ หน้าเวที สุดยอดอลังการแน่นอนครับ บอสโจการันตีนะครับ บ่ว่าแต่งานโชว์พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแล้ว ในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด พี่น้องครับ นี่คือเป็นโชว์หนึ่งนะครับ ที่เพิ่นได้ปล่อยออกมาในช่อง YouTube เป็นที่เรียบร้อยครับ ในเวลานี้บอกเลยว่าผ่านไป 5 ชั่วโมง ยอดวิวไปแตะที่ 140,000 วิวไปแล้วครับ โอ้ถือว่าปังอีหลีครับ ช่องใหม่เพิ่นครับ เพราะว่าช่องเก่าเพิ่นโดนปิดกั้นเป็นบางประการนะครับ เพิ่นก็เลยจะเปิดช่องใหม่เพื่อที่จะเฮ็ดเพลงเข้าช่องนี้โดยเฉพาะครับพี่น้องเป็นช่องที่เป็นเพลงโดยเฉพาะนะครับ พี่น้อง โอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับพี่น้องไปเบิ่งไปนำกันครับ เพลง โอ้โห เนี่ยครับขึ้นมาฉากแรกครับ โอ้ยชุดแดนเซอร์นี่ โอ้โหโคตรอลังการเลยครับพี่น้อง บอกว่าจะเป็นอาจารย์นักดนตรีก็จัดเต็มครับ เวที แสงสีเสียงลงโตแห้งครับพี่น้อง สุดอลังการครับปีนี้น้องอุ๋งอิ๋งในโชว์นี้นะครับ ถือว่าเพิ่นจัดให้โชว์เดียวเลยครับพี่น้อง แล้วก็มีแดนเซอร์ประกบข้างละคนก็คือ2คนครับพี่น้องบอกว่าโอ้แน่นอนครับ สุดๆครับ นี่ครับพี่น้องโอ้โห สุดๆครับ เอาพี่น้องครับ กลับไปมื้ออื่นครับ มื้ออื่นเนาะวันที่ 23 ไปหน้าเวทีครับพี่น้อง ไปเบิงความอลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอกได้เลยว่า ยุคนี้ก็ต้องผมคิดว่ายืนหนึ่งครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพศนี้นะครับ ผมให้เป็นวงหมอลำยืนหนึ่งครับในความคิดของผมนะครับพี่น้องบอกว่าจะเป็นแสงสีเสียงการแสดงอลังการนะครับ ผมต้องให้คำว่าโคตรยิ่งใหญ่โคตรอลังการนะครับเดี๋ยวเบิงโชว์เพิ่นแล้วโอ้ยพี่น้อง สุดๆครับ ผมนี่ก็อยากไปเบิงอยู่หน้าเวทีครับ FC ไปได้ครับวันที่ 23 พี่น้องไปได้เลยนะครับ ผู้ใดไปบ่ได้ก็ซื้อเบิงออนไลน์เอานะครับ เพิ่นมีไลฟ์กลุ่มปิดนำนะครับ พี่น้องก็ทักไปในเพจนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็เงื่อนไขเดิมนะครับ ราคา 169 บาทครับ ออนไลน์พี่น้องกับฝากพี่น้องไปติดตามเนาะให้กำลังใจนะครับ โดยเฉพาะลำเพลินไอดอลโชว์นะครับเฮาก็ได้เบิ่งแล้วเพิ่นปล่อยมาแล้วก็บอกเลยว่าสุดๆสุดยอดนะครับ นี่คือ วงหมอลำก็ง่ายๆว่าเพิ่นเป็นหมอลำโซเชียลเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิไลฟ์สดเพิ่นก็ถ่ายภาพวิดีโอมาให้เฮาได้เบิ่งได้พี่น้องได้แยงได้สนุกได้ความบันเทิงนะครับบ่ว่าติดตามช่อง YouTube หรือ Facebook ของเพิ่นนะครับเฮาก็ได้ติดตามกันเนาะบ่ว่าแต่เพิ่นไปแสดงอยู่ไสนะครับ การโชว์การหยังอลังการอีหลีครับแดนเซอร์ชุดแดนเซอร์นี่ป๊าดพี่น้อง ลงทุนเป็นยอดเงินประมาณ 10 ล้านบาทครับพี่น้อง โอ้โหครับบ่ให้อลังการได้จังใดครับพี่น้อง ทุกโชว์อลังการแน่นอนชุดครูในการฝึกซ้อมนี่ก็บอกเลยเลยว่า โอ้โห ไอเดียสุดๆครับ แน่นอนแห้งครับ ปีนี้ก่อนจากคลิปนี้ไปพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามบ่าวเอคนเมืองศรีให้นำด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ